สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับมอเตอร์ไซค์สปอร์ตขนาดกลางที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือ Yamaha R25 รุ่นล่าสุดในปีนี้ซึ่งมาพร้อมกับสีสันใหม่สุดสปอร์ต อย่างสีน้ำเงินเข้มที่โดดเด่น และการออกแบบที่เน้นความดุดันผสานกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้ R25 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่หลงใหลในความเร็วและสไตล์การขับขี่แบบเรซซิ่ง Yamaha R25 ใช้เครื่องยนต์แบบ 2 สูบเรียง DOHC ขนาด 250cc ระบายความร้อนด้วยน้ำซึ่งให้พละกำลังสูงสุดถึง 35 แรงม้าที่ 12,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดที่ 23.6 นิวตันเมตรที่ 10,000 รอบต่อนาทีส่งกำลังผ่านเกียร์ 6 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและต่อเนื่อง การตอบสนองของเครื่องยนต์ถือว่าทำได้ดีมาก เหมาะสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและออกทริปทางไกล อีกทั้งยังให้ความรู้สึกคล่องตัวในทุกจังหวะขององค์การเร่งและเข้าโค้ง ด้านการออกแบบ Yamaha R25 ยังคงเอกลักษณ์ในสไตล์ซูเปอร์สปอร์ต โดยใช้ไฟหน้าแบบเลดแยกสองฝั่งที่มีลักษณะคล้ายกับ R1 พี่ใหญ่ของตระกูล R Series ทำให้ตัวรถดูโฉบเฉี่ยวและดุดันขึ้น มาพร้อมแฟริงด้านหน้าที่ออกแบบใหม่ให้มีแอโรไดนามิกมากขึ้น เพิ่มความมั่นคงเวลาขับขี่ด้วยความเร็วสูง ตัวถังน้ำมันจุได้ประมาณ 14 ลิตรพร้อมออกแบบให้เข้ากับสรีระผู้ขับขี่ได้ดี ทำให้สามารถโน้มตัวและควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ ช่วงล่างของ Yamaha R25 มาพร้อมกับโช้คหน้าแบบหัวกลับ upside down จาก KYB ขนาดแกน 37 มิลลิเมตร ซึ่งช่วยเพิ่มความหนึบและการทรงตัวที่ดีเยี่ยม ขณะที่โช้คหลังเป็นแบบโมโนช็อคที่สามารถปรับค่า preload ได้ระบบเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกเดี่ยวขนาด 298 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ 2 pot ส่วนด้านหลังเป็นดิสเบรกขนาด 220 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์เดี่ยวและยังมาพร้อมระบบ ABS ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเบรกทุกสถานการณ์ เรือนไมล์ของ R25 เป็นแบบ Full Digital LCD ที่สามารถแสดงข้อมูลได้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบเครื่องยนต์ตำแหน่งเกียร์นาฬิกาและไฟเตือนต่างๆ ซึ่งทำให้ผู้ขับขี่สามารถมองเห็นข้อมูลที่สำคัญได้อย่างชัดเจนแม้ในขณะขับขี่ ตัวเบาะนั่งถูกออกแบบให้กระชับกับสรีระ มีความสูงจากพื้นประมาณ 780 มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าไม่สูงเกินไปสำหรับผู้ขับขี่ชาวไทย ทำให้สามารถวางเท้าได้มั่นคงเวลาอยู่กับที่ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Yamaha R25 รุ่นนี้คือความประหยัดน้ำมันที่ยังคงทำได้ดีเหมือนเดิม โดยมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 30-35 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่ซึ่งถือว่าเป็นอัตราที่ค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับมอเตอร์ไซค์สปอร์ตในระดับเดียวกัน และด้วยน้ำหนักตัวรถเพียง 166 กิโลกรัมทำให้การควบคุมเป็นไปอย่างคล่องตัว ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเลนในเมือง หรือขับขี่บนทางคดเคี้ยว สำหรับ Yamaha R25 เวอร์ชันปีนี้ยังคงความเป็นสปอร์ตไบค์ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการขับขี่เพื่อความสนุกสนาน สีสันใหม่อย่างสีน้ำเงินเข้มที่เพิ่มความหรูหราและความเร้าใจทำให้ R25 กลับมาน่าสนใจอีกครั้งในกลุ่มรถสปอร์ตขนาด 250cc หากคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่ให้ทั้งความแรง รูปลักษณ์สปอร์ตและการควบคุมที่ยอดเยี่ยม Yamaha R25 คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม จบแล้วครับสำหรับการรีวิว Yamaha R25 รุ่นล่าสุดในวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชมครับ